ดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอู Channel ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิกนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมารีวิวคู่ ship ที่เราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมีคู่นี้ด้วย คือการที่เราเข้ามาอยู่ในด้อม NCT เนี่ยเราต้องมาดูว่าคู่ ship มันมีคู่ไหนบ้าง ซึ่งเราไปดูสถิติมาคู่ ship NCT ยี่สิบสาม คนอะ คือเยอะมากแล้ว เราก็เพิ่งรู้ว่าอ่ะมีคู่ ship คู่นี้ด้วยอ่ะแสดงว่าคู่ ship นี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นคู่ ship ที่เราก็ดูแบบ เออ ถ้าอยู่ด้วยกันก็จะน่ารักดีเนาะแก๊ง เก้าเก้าลายนะคะสองคนนี้ นั่นคือ Lumark นะคะ น้อง Lucus กับน้อง Mark นั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เราอ่านจบเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆในการอ่าน จริงๆเพิ่งจบเมื่อหกโมงเย็นเนี่ยค่ะ คือวันอย่างที่บอกเมื่อคลิปที่ผ่านมาค่ะ คือ เรามีอาการประจำเดือนมานะคะ แล้วก็มีการมีอาการไข้ทับฤดูทำให้เราเป็นไข้ แต่วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นค่ะ แต่ก็ยังไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ยังมีอาการอยู่บ้าง ก็ ใครที่เป็นเหมือนเราก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนิยายฟิกหนึ่งนี้นะคะ ชื่อนี้ชื่อว่าวิเตอร์นะคะ Lumark อันนี้เราก็เพิ่งรู้ว่ามีคู่ ship คู่นี้ด้วย นะคะ อ่ะค่ะ เรื่องนี้นามปากกาคือ โคโค่เลลลี่นะคะ อ่ะดูคำบรรยายใต้นิยายนะคะ งานอะไรก็ได้ขอให้ได้เงินกูทำได้หมด ซึ่งเรื่องนี้ ทุกคน อุ้ย เรื่องนี้นะคะ เราจะบอกว่าเราอ่านแล้วเราความรู้สึกว่า เออ โอเคเลย คำภาษา ดีการเล่าเรื่องคือเป๊ะ การที่บอกบ่งบอกตัวละครว่า เออ เขาคิดอะไรอยู่ เขาทำอะไรอยู่ ความปากแข็งคืออะไรอะไรยังไงอย่างนี้ โอเคนะคะ อ่ะ เรื่องนี้ได้กับอันนี้คือวิกเตอร์ วิกเตอร์ก็ไม่ใช่ใครก็คือน้อง Lucus นี่เองนะคะ วิกเตอร์เนี่ย อายุ ก่อนที่จะเขาจะย้ายไปอยู่อเมริกา เขาบอกอายุ ยี่สิบหก นะคะ เป็น บ้านก็รวยอะรวยเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะมีคนชื่อน้อง ลีโอกับน้องเซน อ่า น้องเซน เซน เซนเนี่ย เขาจะตามหาว่าใครก็ได้ล้างตู้ปลาให้หน่อย งงไหม เปิดเรื่องครั้งแรกคือหางานตู้ปลา ล้างคนตู้ปลา แล้วน้องลีโอทักหา น้องเลน น้องเลนก็คือ น้อง Mark นั่นเองนะคะ ก็คือน้องเลนเนี่ย อยากหางาน เพราะว่า ช่วยคุณยายนะคะ ที่ต่างจังหวัด ก็เลยแบบว่าหางานให้หน่อย น้องลีโอก็หางานแล้ว แล้วก็ทักหา วิกเตอร์ แล้วคุยกันไปคุยกันมา วิกเตอร์ ดันชอบ เลน ซึ่งเลนก็แบบว่าความที่ผู้ชายปากแข็งแล้วแบบไม่เคยคบผู้ชายมาก่อนเลย น้องก็จะมีอาการแบบไม่ชอบอะตื้ออยู่นั่นแหละ ทำทำไม คือมันรักกันได้เหรออะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มันจะบอกเลยว่า เราทำคลิปแยกไหมการแบบรักเพศอ่ารักเพศเดียวกันอะ เออเดี๋ยวเรามาจะพูดถึงกันนะเอาทุกคนเพราะว่ามันเป็นประเด็นเยอะมาก เนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่า คือ ความไปไปมามาคือ ตอนก่อนจะย้ายอเมริกานี่ยี่สิบหกนี่ยี่สิบเอ็ดคือน้องเรียนจบ ซึ่งน้องเรียนจบสามปีครึ่ง มหาลัยมันจะมีเซตอย่างนี้ค่ะทุกคน ถ้าเด็กปกติอย่างเพื่อนเราชื่อมูนะคะ ก็เรียนสี่ปี เต็มๆ ของส่วนของเรามันก็ตั้งแต่ปวสอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมัน standard คือสองปี ถ้าบางสาบางสาขาก็จะสองปีครึ่ง ของน้องเรนเนี่ยของน้องมาเนี่ยจะสามปีครึ่งรู้สึกว่า น้องบางสาขาก็จำไม่ได้ว่ามันเรียนแค่แบบว่าเด็กเหมือนเด็กสี่ปีแต่แค่ลดเหลือสามปีครึ่ง อะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องราวก็จะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็ ติดตามอ่านได้เลย ซึ่งบอกแล้วว่า จบจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น ดูนะยี่สิบห้าตอนเราถือว่าโอเคนะ นะเรื่องเล่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราชอบตอนที่ตอนที่แบบว่า เล่นความปากแข็งของเล่นอะแล้วยังไม่รู้รู้หัวใจตัวเองอะแล้วก็จะฟิลยังไม่รู้หัวใจตัวเอง จน ปีเตอร์ต้องบอกว่า คือเราต้องย้ายไปอยู่อเมริกา เล่นเท่านั้นแหละ น้องต้องรู้ใจตัวเองแล้วว่า เออ จริงๆ เขาแค่เล่นๆ หรือมาจริงจัง อะไรประมาณนี้ มันก็จะพูดเกี่ยวกับ การรักกันในเพศเดียวกันที่แบบว่าการกลัวการกังวล และการที่แบบแอบรักเพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ special เขาก็จะแบบว่า พูดถึงการมีลูก การมีลูกเนาะ เดี๋ยวทำคลิปแยกดีกว่าในการที่แบบว่าการรักเพศเดียวกันเนาะ ใช่ แล้วก็เราจะแบบเอาหน้านี่อยู่อ่านเนี่ยแหละที่เราแบบ อันเนี้ยคือมันเป็นชายรักชายแล้วมันคือสังคมไทยอะไรอย่างงี้เนาะ เออ เดี๋ยวเรามา ดูคลิปกันเนาะ อะไรอย่างงี้เนาะ ฝากอ่านเลยนะคะวีเตอร์ Lumark นะคะ เพิ่งรู้ว่ามีคู่ ship นี้ด้วย ใครคู่ ship Lumark สามารถคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ อะไรอย่างงี้ ก็ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวอีกคลิปนึงเราจะมาทำแยกเกี่ยวกับการ เพศเดียวกัน แอล จี บี ที คิว พลัส เราเคยทำแล้วแต่เราพูดแบบเร็วๆสั้นเร็วๆมาก เดี๋ยวเราจะมาพูดในในสิ่งที่เรา เข้าใจนะคะ ดีกว่าเนาะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเรานะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ